สนับสนุนรายการโดย Enmark Plaza และ Happy Land Center
ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลาย อาตมาภาพในนามของกองงานเลขาวัดศรีบุญเรืองเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครได้ทำหน้าที่มาประชาสัมพันธ์บอกสาธุชนญาติโยมทั่วทุกสารทิศปีนี้คุณโยมกฐินสามัคคีของวัดศรีบุญเรืองจะเริ่มเกิดขึ้นในวันที่ 19 พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นอาตมาภาพในนามตัวแทนของวัดก็ขอเชิญชวนสาธุชนญาติโยมในการร่วมกันทอดกฐินสามัคคีจุดประสงค์หลักเลยคุณโยมก็คือจะมาบูรณาการจะมาบูรณะในรอบพระอุโบสถซึ่งมีพื้นที่ที่ต่ำกว่ารอบพื้นที่ด้านนอกเมื่อเกิดฝนตกก็จะท่วมในรอบพระอุโบสถเนี่ยทำให้การสัญจรไปมาการเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาองค์หลวงปู่สุโขทัยที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในพระอุโบสถนั้นก็เกิดความยากลำบาก นะเพราะฉะนั้นทางเจ้าอาวาสก็คือเจ้าคณะแขวงนี่ท่านก็เลยปรารภให้เกิดขึ้นในการบูรณะ ในรอบพระอุโบสถก็โดยการมีการถมที่ขึ้นมาซึ่งใช้ งบประมาณไปแล้วทั้งสิ้นตอนนี้ทำไปแล้ว 2,600,000 บาทอันนี้คือเสร็จไปแล้วในช่วงระยะหนึ่งก็คือการถมที่ตอนนี้ก็ยังอยู่ในการของปูกระเบื้องรอบพระอุโบสถซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมด 1,050 ตารางเมตรเพราะฉะนั้น จึงขอเรียนเชิญเจริญพรสาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมอนุโมทนาในการเป็นเจ้าภาพมาในการปูกระเบื้องรอบพระอุโบสถเพื่อให้แล้วเสร็จเพื่อให้สาธุชนญาติโยมนั้นได้เดินสัญจรรอบพระอุโบสถไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญของพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นจึงขอเรียนเชิญเจริญพรร่วมเป็นเจ้าภาพในการปูกระเบื้องรอบพระอุโบสถนะก็ขอเจริญพรอาตมาภาพยังมีงานบุญอีกงานหนึ่งนั่นก็คือบุญทอดกฐินสามัคคีของวัดศรีบุญเรืองในวันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นี้เพื่อที่จะนำปัจจัยทั้งหมดนั้นมาบูรณะในรอบพระอุโบสถก็คือการปูกระเบื้องในรอบพระอุโบสถให้แล้วเสร็จในปีนี้งานกฐินจะตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เพราะฉะนั้นจึงขอเจริญพรมายังสาธุชนญาติโยมอีกครั้งหนึ่งขออนุโมทนาขอบคุณคุณโยมอนันต์จิตมีศิลป์บริษัทน้อมจิตอินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนได้ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดไม่ว่าทางวัดจะทำอะไรก็มีส่วนร่วมมีกิจกรรมร่วมอยู่ตลอดเวลาอันนี้ต้องขออนุโมทนาสุดท้ายนี้ อาตมาภาพขออ้างอิงถึงคุณพระศรีรัตนตรัย จงมารวมเป็นมหันตเตชานุภาพสนับสนุนเกื้อกูลหนุนนำส่งส่งเสริมให้ญาติโยมสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย จงเป็นผู้ที่มีอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สมดังที่คิดสำฤทธิ์ดังที่หมายจงทุกท่านทุกประการเทอญเจริญพร
สนับสนุนรายการโดย Nmark Plaza และ Happy Land Center